สวัสดีฉันชื่อดรคบีและถ้าคุณเข้ามาดูวิดีโอนี้ก็เพราะคุณต้องการทราบข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Diacard ฉันเป็นแพทย์ที่เชี่ยวชาญด้านโรคหัวใจและโรคความดันโลหิตสูง ดังนั้นติดตามฉันจนจบวิดีโอและฉันหวังว่าจะตอบคำถามของคุณเกี่ยวกับอาหารเสริมตัวนี้ที่โด่งดังในประเทศไทย คนส่วนน้อยใหญ่ ไม่ทราบแต่ตั้งแต่อายุ สามสิบห้า ปีขึ้นไปมีความเป็นไปได้ที่จะเริ่มมีปัญหาเกี่ยวกับหัวใจ ซึ่งส่วนใหญ่เกิดจากความดันโลหิตสูง และน้ำตาลกลูโคสสูง และเมื่อจำเป็นต้องเริ่มการรักษาหลายคนเริ่มใช้ยาที่ไม่ได้แก้ปัญหาอย่างมีประสิทธิภาพและฉันจะอธิบายว่าทำไม ยาลดความดันโลหิตส่วนใหญ่มีผลเฉพาะกับความดันโลหิตสูงเท่านั้น ซึ่งทำให้จำเป็นต้องรับประทานยาต่อไปยาประเภทนี้มีผลกำไรมากสำหรับอุตสาหกรรมยา ท้ายที่สุดก็ใช้เงินจำนวนมากแต่ปัญหาไม่เคยได้รับการแก้ไข และจำเป็นต้องเริ่มการรักษาใหม่ ด้วยยาอื่นๆ เพื่อใช้อย่างต่อเนื่องอย่างไรก็ตามข่าวดีก็คือนักวิทยาศาสตร์กลุ่มหนึ่งที่ศึกษาเฉพาะพืชสมุนไพรได้สร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติที่จะยุติความทรมานและอาการแย่ๆของคุณได้ในที่สุด และเหมาะอย่างยิ่งสำหรับสภาพอากาศในประเทศไทย เนื่องจากส่วนผสมเหล่านี้ยังช่วยลดผลกระทบจากสภาพอากาศที่ก่อให้เกิดความเจ็บป่วย และโรคต่างๆ ซึ่งไม่มีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อสุขภาพอื่นใดในท้องตลาดทำได้สูตร Diacard เป็นผลมาจากการวิจัยในห้องปฏิบัติการมากกว่า สิบเอ็ด ปีผลิตจากสมุนไพรเท่านั้น และได้ปฏิวัติการรักษาปัญหาหัวใจ และความดันโลหิตสูง ผลิตจากส่วนผสมจากธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น Diacard ไม่ทำให้เสพติด และไม่มีผลข้างเคียงหลักประกัน แต่ก่อนที่จะให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Diacard วิธีใช้และส่วนผสมฉัน ต้องเตือนคุณและคุณต้องให้ความสนใจจริงๆ พวกคุณอย่าซื้อ Diacard จากที่อื่น นอกจากเว็บไซต์อย่างเป็นทางการระวังให้ดีเพราะมันเป็นอาหารเสริมสิ่งที่คุณจะต้องบริโภคเพื่อสุขภาพของคุณดังนั้นการมีแหล่งที่ปลอดภัยจึงเป็นสิ่งสำคัญ ดังนั้นหากคุณซื้อจากเว็บไซต์อื่น ที่ไม่ใช่เว็บไซต์อย่างเป็นทางการฉัน รับประกันได้ว่าคุณกำลังซื้ออาหารเสริมปลอม เนื่องจาก Diacard มีจำหน่ายบนเว็บไซต์อย่างเป็นทางการเท่านั้น เพื่อช่วยคุณฉันจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์อย่างเป็นทางการไว้ในคำอธิบายวิดีโอระวังของปลอม และใช้เว็บไซต์ด้านล่างเพื่อให้แน่ใจว่าคุณได้รับผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัยที่บ้านและทำการซื้อที่เชื่อถือได้ ดังนั้นหากคุณมีคำถามใดๆเกี่ยวกับ Diacard และอาหารเสริมตัวนี้ใช้ได้ผลจริงหรือไม่คำตอบคือใช่ สูตรนี้ทรงพลังมาก เพราะในส่วนผสมประกอบด้วยสารสกัดจากขมิ้นบริสุทธิ์และรากขิงบด ซึ่งร่วมกันทำความสะอาดหลอดเลือดจากคราบไขมัน และช่วยให้การไหลเวียนของเลือดกลับสู่การทำงานปกติ และร่วมกันส่งผลดีต่อการทำงานของหัวใจ และทำให้ความดันโลหิตและกลูโคสเป็นปกติระดับในอาหารเสริมคุณยังพบสารสกัดจากพริกไทยดำที่เสริมสร้างการทำงานของหัวใจและหลอดเลือดทำให้คุณมีนิสัยมากขึ้น และรักษาสุขภาพของดวงตาและสุขภาพของอวัยวะทั้งหมด ในร่างกายในขณะที่ช่วยปรับปรุงการทำงานของสมองของคุณเจลาตินที่บริสุทธิ์ที่สุดในโลกยังถูกเพิ่มเข้าไอ ปในสูตร Diacard ซึ่งช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้กับร่างกายและช่วยให้ส่วนประกอบของยาดูดซึมเร็วขึ้นสอง เท่า แพทย์มั่นใจมากขึ้นว่าอาหารเสริมตัวนี้เปลี่ยนชีวิตและนำคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นสำหรับทุกคนปรับปรุงอาการทั้งหมดที่ป้องกันไม่ให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้น หากคุณมีอาการปวดหัวความดันโลหิตสูงปวดข้อและหลังหรือคอเลสเตอรอลและเลือดของคุณความกดดันอยู่เหนือการควบคุมฉันมั่นใจว่า Diacard จะช่วยให้คุณหมดปัญหาเหล่านี้และเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณได้ อาการบวมตามร่างกายจะหายไปและเท้าของคุณจะไม่บวมอีกต่อไปแม้ หลังจากยืนมาทั้งวันคุณจะสนุกกับชีวิตได้อย่างเต็มที่อีกครั้งใช่คุณสามารถไว้วางใจผลิตภัณฑ์นี้ได้ มีผู้บริโภคหลายพันรายที่ได้รับผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมจาก Diacard ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมอาหารเสริมตัวนี้ถึงโด่งดังและคุณเองก็สามารถเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มคนที่เปลี่ยนแปลงชีวิตและคืนสู่สุขภาพที่สมบูรณ์อย่างไรก็ตามโปรดจำไว้ว่าร่างกายแต่ละส่วนจะมีปฏิกิริยาในลักษณะที่ไม่เหมือนกันเพราะร่างกายแต่ละคนมีความแตกต่างกันแต่คนส่วนใหญ่เริ่มสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในสุขภาพตั้งแต่สัปดาห์ที่สองเป็นต้นไปและเนื่องจากเป็นธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จึงไม่มีผลข้างเคียงนอกจากนี้เพื่อให้ Diacard ทำงานได้คุณต้องทำการรักษา อย่างจริงจังคุณต้องใช้มันทุกวัน ขอขอบคุณที่รับชมวิดีโอนี้จนจบและผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่า Diacard จะเปลี่ยนชีวิตของคุณให้ดีขึ้นเช่นกันเช่นเดียวกับที่ได้ทำเพื่อผู้บริโภคหลายพันคนทั่วโลกขอให้เป็นสัปดาห์ที่ดีและขอบคุณสำหรับการรับชมวิดีโอ ต่อไป